สวัสดีครับพบกับช่องโอคุงลำเพลิน Official นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โค้งคาวาซากินะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วน้องมานะมาแล้วนะครับ หลังหายไปสองวันนะครับ น้องไม่สบาย
เรียงกันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้ว
ก็ฝากติดตามนะครับพ่อนะครับเอาถ่ายกับน้องมานะเรื่องนี้ ตอนนั้นยัง
บรรยากาศนะครับทุกคน ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มาเร็วมาเร็วน้องมาแล้วครับผมน้องกลับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ดีขึ้นแล้ว
จัดการคุยเรื่องเสื้อกันกันยัง
สวัสดีคนน้อย ไปไหนมา
นะ
ไปไหนมาหาหลายวัน ไปไม่บอกเลย
บอกยังไงก็บอกอยู่ดี
ยังไงเสื้อ
ส่งให้แม่ เอฟ ซี แล้วใช่ไหม
ส่งแม่ก็ไม่ติดต่อมาเลย แต่ว่าพี่ส่งให้ร้านแล้ว
ส่งให้
ตอนนี้
ใครสนใจเสื้อน้องมานะนะครับทุกคน
แม่แม่ คอมเมนต์ใน YouTube คืออยากได้เสื้อน้องมานะมาก
รอรอดูได้เลยเสื้อน้องมานะสวยมาก
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน
น้องกลับมาแล้วนะครับ ทุกคนน้องกลับมาแล้ววันนี้
จริง
น้องหายไปสองวันน้องไม่สบาย
แต่ว่าได้ยิน เอฟ ซี แม่เพื่อนที่จะไม่แม่นะว่าจะทำแจกพี่แดนเซอร์นะช็อตตอนนี้
ว้าว จริงหรือเปล่า
แต่ว่าจะจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะฮะนี่นะครับตาตาคนออกแบบเสื้อ
จะรอใส่แล้ว
เออ
ผู้ใด
พี่ชายออกแบบสติกเกอร์เขาจะเรียกว่าอย่างก่อนสติกเกอร์
สติกเกอร์โลโก้แบรนด์
สติกเกอร์นั่นแหละถูกแล้วโลโก้
โอแบนแล้วก็
แบบเสื้อ
ทีมงานเนาะ
เป็น
ตา
ป่วนมากลงวันเดียวป่วนมากเสื้อเจ้าน่ะ
โปสเตอร์
เป็นอย่าง
ป้ามีคนอยากได้แพง
คอมเมนต์แตกมาก มีแต่แม่แม่
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่อยู่สั้นล่ะ
น้องมานะเออ
ว่าได้ขายนะครับเด้อ
ไม่ถูก แม่แม่อยากได้
ก็ต้องเบิ่งก่อนครับว่าอันนี้น่าจะทำทำแจก
ล็อตล็อตนี้ทำแจกก่อนนะครับทุกคนทำแจกก่อน
ทำแจกน้ำเกิดนะ
ทำมันกระแสก่อน กระแสเสือตอนนี้ จริงๆ คอมเมนต์แตกมาก
แล้วเสื้อมันสวยใครๆก็อยากได้ผมก็อยากใส่แล้วเนี่ย
<laughs>
จริง
แต่ถ้าทำในคอมมันจะได้รายละเอียดมากกว่านี้ไง
หายดีไป หายดีแล้วไป โอเคเต็มเต็มที่
สู้ๆนะวันนี้ไหวใช่ไหม
ไปหาอะไรกินก่อนปะ
หาอะไรกิน
แล้วก็จะหาอะไรกินเหมือนกัน
ท่านเอื่อยมันมาส่งของซื้อว่าเดี๋ยวว่าสิมาอย่างเดียว
เพิ่งมาถึงเหมือนกันนั่นเนี่ย ไปนอนห้องเพื่อนมา อะไรพ่อพี่จ่ายไปไหนอ่ะ
ไม่แต่หรอก
หาแนวกิน
โอ้โห
ก็กินเนี่ย
ช่องเดียวกันไหมเนี่ยหรือว่าคนละช่อง
คนละช่อง
ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวแม่ เอฟ ซี ก็ไปติดตาม
แมน
ฝากแน่ฝากช่องแน่แท็กเตอร์ Official
ฝากช่องพี่ชายด้วยนะครับแพทเตอร์ลำเพลิน Official แล้วก็
โอคุงลำเพลิน Official ครับ
ฮะ
โอคุงลำเพลิน Official
โอ้คุงเหรอ
แมน
ลำเพลิน Official ฝากด้วยนะคะ
ดูหน้า เหมือนเพิ่งตื่นนั่นเอง
ใช่ที่
อีกอ่ะ
มาถึงนานยังมันอะ
น้ำเดี๋ยวดี
มีเดสมุนนาง
อยู่กับบริการทั้งสองสาว
เออแล้วว่าเพิ่งจะหายไข้กินอันนี้มานี่
บริการของน้องมานะ
มียังจะเสียซื้อมากินในเดือนวัน ไป ไก่
โอ้ยแบบรับบ่ฮู้กับบ่มี
มันมันมีอย่างเนาะเวลาเรามันมีอย่าง
กูบ่มีตำบักหุ่ง
ไอ้เหี้ย
ใส่คืออยากจะมาฮงกัน
บริการ
ให้ก็ฝากติดตามช่อง
ทำมงก็เถอะ
โอคุงลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
คือจะเปิดง่ายปะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับกับ
ผู้จะต่างแผน
น้องมานะนะครับผมน้องมานะไปหาอะไรกินก่อน
มันไม่ค่อยมีแนวกินเนาะ กินแล้วเหรอ